ปี สองพันยี่สิบสี่ ผมทำคลิปอะไรไปก็ไม่ mass สักที จนว่างนะครับ ไปอ่านมังงะที่ค้างๆไว้ในมังงะ plus มา จนเห็นว่าวิวาห์แต้มพิษเนี่ยมันร้อยตอนแล้ว ก็เลยปิ๊งไอเดีย ขนาดช่องเกมนะครับยังมีร้อยวันร้อยชั่วโมงร้อยตาอะไรก็ว่าไป แต่ผมเนี่ยเป็นช่องเมช่องมังงะงั้นก็ต้องอันนี้เลยฮะความรู้สึกหลังอ่านมังงะหนึ่งร้อยตอน กับวิวาห์แต้มพิษร้อยตอนแล้วกัน บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่คลิป spoil มังงะนะครับแต่เป็นการรีวิวบวกการเล่าความรู้สึกของผมที่มีต่อ part นั้นๆของตัวมังงะรวมถึงการยิงมุกและบอกฉากที่ผมชอบและตัวละครที่ผมชอบแค่นั้น เพราะผมเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้อ่านมังงะด้วยตัวเอง ซึ่งคลิปนี้นะครับก็จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของมังงะนะฮะเพื่อพูดถึงหรือยกตัวอย่างข้อมูล แต่ถ้าใครที่ฟังคลิปนี้แล้วอยากลองอ่านนะครับเชิญมังงะ plus ได้เลยครับสามตอนแรกและสามตอนล่าสุด ส่วนฉบับร่วมเล่มเนี่ยเป็นของทางค่ายสยามเขาก็กดตรงนี้เลยเพื่อสนับสนุนทางค่ายและก็ผมไปเข้าคลิปกันโหลด สำหรับมังงะออกใหม่เนี่ยผมว่าตอนที่หนึ่งเป็นตอนที่สำคัญที่สุดเลย เพราะมันคือจุดที่เราจะตัดสินใจนะครับว่าเราเนี่ยจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ซึ่งตัวของวิวาห์แต้มพิษเนี่ยผมว่า setting โลกของเขาเนี่ยน่าสนใจมากๆ โดยเรื่องนี้นะครับจะเป็นสังคมของโลกใต้ดินที่จะคอยทำสิ่งผิดกฎหมาย และมีพลังที่แข็งแกร่ง ซึ่งจะถูกเรียกว่าผู้ใช้เอ่อแม้ชื่อมันจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่กันนะแต่ผู้ใช้เนี่ยก็จะมีมากมายหลายแขนงนะครับซึ่งตัวเอกของเราเนี่ยอย่างเกโรฮิคารุก็จะเป็นผู้ใช้พิษเห็นว่าพระเอกเป็นนักฆ่าเนี่ยอาจจะแบบว่าไอ้พวกนักฆ่าไม่เลือกใช่ไหมไม่ไม่ไม่แน่นอนว่าพระเอกการ์ตูนของเราเนี่ยจะลอบสังหารนะครับเฉพาะเป้าหมายที่เขาคิดว่าชั่วช้าเป็นขยะสังคมเท่านั้นแถมนอกจากนั้นนะครับผู้ใช้พิษอย่างเกโรเนี่ยก็เป็นหนึ่งในห้าตระกูลใหญ่ของพวกผู้ใช้เรียกได้ว่าเป็นคนเส้นหนาพอตัว ซึ่งในความที่เป็นอย่างนั้นนี่แหละทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยต้องการคนที่จะมาสืบทอดตระกูลนะครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยทางตระกูลเนี่ยก็อยากให้น้องสาวของเกโรเนี่ยมารับหน้าที่นั้น แบบเป็นแค่คนที่ผลิตทายาทให้กับตระกูลแค่นั้นเองแต่เกโรก็ไม่ยอมไงด้วยความที่เขาเนี่ยอยากให้น้องสาวเนี่ยมีชีวิตในด้านสีขาว และมีความสุขกับคนรักต่อไปทำให้เกโรนะครับได้จับพลัดจับผลูไปขอให้นักต้มตุ๋นหลอกแต่งงานเนี่ยช่วยแต่งงานกับเขา แต่เขาเนี่ยก็โดนเธอปฏิเสธ แต่หลังจากการพูดคุยกันนะครับก็ทำให้เธอนั้นเปลี่ยนใจ และขอให้เธอนั้นมาช่วยเขาเรื่องแต่งงานแทน พร้อมกับโชว์แอคชั่นเท่ๆไปหนึ่งบทเพลง และนี่แหละครับการหาคู่แต่งงานของเกโรก็ได้เริ่มต้นขึ้น โดยมีทีมก็คือหนึ่งนะครับเกโรผู้ใช้พิษและสองครับคิโนซากิเมนักหลอกแต่งงานหนุ่ม ใช่ฮะมันเป็นผู้ชาย แม้จะเป็นนักต้มตุ๋นนะครับแต่คิโนซากิเนี่ยก็ได้พยายามหาคู่ให้เกโรในหลากหลายวิธีเลยนะ ซึ่งตรงนี้ผมชอบนะ คือแบบว่าถ้าเอาเพื่อนที่ไม่เข้าสังคมของผมไปหาสาวอ่ะมันก็คงจะประมาณนี้ละมั้ง แต่คิโนซากิเนี่ยก็โดนจับไปทำให้เกโรเนี่ยได้ไปช่วยเธอโชว์หล่อ ซึ่งนั่นแหละก็ได้จุดประกายไอเดียให้กับคิโนซากินะครับได้วิธีที่จะเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องหลัก นั่นก็คือการดึงเสน่ห์ของเกโร เอ เค เอ การช่วยคนนะนะซึ่งคิโนซากินะครับก็เปลี่ยนจากเกโรที่เป็นผู้ใช้เนี่ยให้กลายเป็นนักสารวัตรรับจ้าง โดยให้เขาเนี่ยรับจ้างไปช่วยคน และทำให้ลูกค้าเนี่ยตกหลุมรักตอนที่เกโรเข้าไปช่วยนั่นเอง sense ดีนี่พ่อหนุ่ม เอาล่ะหลังจากนี้เนี่ยผมจะไม่เล่าเนื้อเรื่องแล้วนะครับ ผมจะบอกแค่จุดเริ่มต้นของแต่ละ part พร้อมกับความรู้สึกของผมใน part นั้นๆนะครับ เอาล่ะ เริ่ม Arc แรกครับ arc หัวขโมย ภารกิจจ้างงานแรกของเกโรนะครับที่ต้องไปช่วยโจรขโมยงานศิลปะ ซึ่งใน part นี้เนี่ยก็จะเปิดตัวนางอ่า candidate เจ้าสาวคนแรกของเกโรฮะนั่นก็คือฮิเมคาวะ ชื่ออะไรวะ นั่นก็คือฮิเมคาวะเคียวโกะนะครับที่เปรียบดังโรบินฮูดนะครับที่ขโมยงานศิลปะไปคืนเจ้าของ ซึ่งใน part ตรงนี้เนี่ยนอกจากเป็นการเปิดตัวฮิเมคาวะแล้ว ก็ยังเปิดตัวตัวละครหลักอีกตัวนะครับที่ดูทรงเนี่ยในอนาคตเนี่ยก็เข้าแก๊ง candidate เหมือนกันกับผู้ใช้หนามอย่างอุชิโอะที่ตอนนั้นเนี่ยถ้าบอกผมว่าเธอเนี่ยจะมาเข้า candidate เนี่ยมันก็คงเชื่อยากสักหน่อย คือถ้าบอกผมว่าเธอเนี่ยจะกลายเป็น last boss ในอนาคตเนี่ยผมก็เชื่อนะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเธอคนนี้เนี่ยมาทรงเบจิต้าเพราะร้ายก็ร้ายได้แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวเธอเนี่ยก็กลับมาดี และ fight หลักของ part นี้นะครับนั่นก็คือการซัดกันของเกโรกับผู้ใช้น้ำนี่แหละที่ทำออกมาได้ดีทีเดียวสำหรับ arc เปิดเรื่อง โดยเฉพาะตอนที่ฮิเมคาวะเนี่ยโดดมาช่วยคือเอาใจไปเลย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราเข้าใจได้นะครับที่ part นี้มันสั้นเพราะมันเป็นแค่ fight เปิดเรื่องอะยิ่งใหญ่มากก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวตอนหลังๆจะไม่ peak แต่สุดท้ายเนี่ยผมโอเคนะกับ part นี้ไหนจะเดทตอนท้ายอีกที่แม้เกโรเนี่ยจะทำได้ไม่ดีในตอนแรก แต่พอฮิเมคาวะเริ่มได้เล่าเรื่องตัวเอง blah blah นะครับแล้วแบบว่าเกโรก็ไม่รีบร้อนอะไรอะทำเอาน้ำตารื้นอยู่หน่อยๆเหมือนกันนะแบบชอบประโยคตอนนั้นมาก แต่ฉันไม่รู้เรื่องของเธอเลย แถมเธอเนี่ยก็ยังไม่รู้เรื่องของฉันเหมือนกัน คือรู้เลยว่าเกโรนะครับแม้จะรีบหาคู่แต่งงานแค่ไหน ก็ยังคงอยากรู้จักคู่แต่งงานของเขาจริงๆ และจะมีความสุขกับการแต่งงานจริงๆนั่นเองฮะอ้าวไปไปจริงจังซะละ Part ที่ สอง นี้นะครับไม่ใช่ภารกิจช่วยเหลือ แต่เป็นภารกิจบอดี้การ์ดถ้าเอาสั้นๆนะครับคือมีเรื่องหักเหลี่ยมเฉือนคมในบริษัท และน้องอุเรชิโนชิโอริเนี่ยที่เป็นสาวขี้อายสุดๆเนี่ยกำลังโดนเล็งเป้าอยู่เพราะว่าพ่อของเธอเนี่ยก่อนจากไปนะครับก็ดันยกบริษัทให้กับเธอ คือพล็อตเรื่องมันก็ธรรมดาแหละการหักเหลี่ยมเฉือนคมในบริษัทแบบอยากได้อำนาจอะเนาะแต่คุณอาเนี่ยแม่งแปลกชิบหายเลยคือแปลกทุกกิริยาบถคือจะตั้งใจออกกำลังกายอะไรขนาดนั้นวะศัตรูสำคัญใน part นี้นะครับก็คือผู้ใช้เสียงอย่างนารุโกะคือถ้าใครไม่เคยอ่านเรื่องนี้แล้วคุ้นๆนะครับใช่แหละครับไอหมอนี่คือต้นกำเนิดมีมการโจมตีด้วยเสียงนั่นเองแม้ใน part นี้จะเป็นต้นกำเนิดมีมนะครับแต่มันมีทั้งความหลอนการหักเหลี่ยมเฉือนคม อันนี้คือไม่ใช่การหักเหลี่ยมเฉือนคมในบริษัทนะแต่เป็นการต่อสู้กันของเกโรและผู้ใช้เสียง คือมันมีความสนุกและลุ้นมากๆ มันมีทั้งการวางกับดักจากทั้งสองฝ่ายนะครับลูกเล่นการสะกดจิตของทางผู้ใช้เสียงนะครับที่มันหลอนโคตรๆโทษนะนึกว่าอ่านจุนจิอิโต้แถมยังมีฉากแอคชั่นที่มันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีการพัฒนาของตัวละครทั้งเกโรนะครับแล้วก็น้องชิโอริอีกแถมยังปิดฉาก fight ได้อย่างยิ่งใหญ่แบบใหญ่ตั้งแต่ fight ที่สองเลยเหรอแต่โดยรวมตอนนี้เนี่ยพลิกแพลงแล้วก็สู้กันสนุกจริงๆ ประโยคเด็ดของ part นี้ก็คือเทียบกับคนที่ถูกทำให้แข็งแกร่งแล้วอุเรชิโนะที่เอาชนะความอ่อนแอของตัวเองได้เนี่ยน่าจะแข็งแกร่งที่สุดโหโคตรดี แน่นอนนะครับว่าตามธรรมเนียมเนี่ยตอนท้ายบทนะครับหรือท้าย part เนี่ยจะเป็นซีเดตของเกโรและตัวละคร โห คืออันนี้ทำมาดีมากๆ เราได้เห็นน้องชิโอรีนะครับที่มีความกล้าขึ้นมา แล้วก็ทั้งเกโรนะครับที่ได้เรียนรู้เรื่องราวจากต้นบทว่าการโชว์เนี่ยมันแค่เลือกทำสิ่งที่ทำให้คนดูมีความสุขเท่านั้นเอง แบบแค่บทบทเดียวนะครับแค่ สิบ ตอนเนี่ยตัวละครเนี่ยโตขึ้นเยอะจริงๆนะแต่ซับช่องผมเนี่ยไม่ยักกะ part การแต่งงานของผู้ใช้แมลงนี้นะครับ เอาจริงๆมันเป็นแค่ part สั้นๆนะ แต่มันมีซีนดีๆ ซึ้งๆ แบบมากๆเลยอะเอาง่ายๆเลยก็คือเกโรนะครับได้ไปงานแต่งของผู้ใช้แมลงเพื่อนเขาเอ่อที่ผมไม่ได้เล่าตอนต้นนะนะ ซึ่งอะไรเรียบง่ายแบบนี้แหละครับที่ทำเอาน้ำตาไหลอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะตอนที่คิโนซากินะครับอ่านจดหมายอวยพรของเกโรที่เขียนให้ผู้ใช้แมลงได้ฟัง คือจังหวะการเล่าเรื่องซีนอะไรต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ โดยเฉพาะในตอนที่เล่านะครับคือเกโรเนี่ยกำลังสู้เพื่อปกป้องคนสำคัญ และวันสำคัญ อย่างงานแต่งของเพื่อนรักตัวเอง คือมันซึ้งกินใจมากๆ คือมั่นใจได้เลยถ้าผมดูเป็นอนิเมะแล้วมีดนตรีนะ น้ำตาผมเนี่ยไหลแน่นอน เพราะแค่ตอนอ่านน่ะน้ำตามันก็ซึมๆแล้วอะ เอาละฮะและหลังจากพักไปกับอะไรที่มันฮีลใจนะครับในที่สุด part ที่ยาวที่สุดของเรื่องนี้ที่เคยมีมานะครับก็มาถึงแล้วกับ part ของอาณาจักรผู้ใช้สัตว์ บอกได้เลยครับว่า part นี้เนี่ยกินไปถึง ยี่สิบสี่ ตอนด้วยกัน คือโลกจริง หก เดือนเลยนะ ซึ่งใน part นี้นะครับก็ได้มี candidate คนใหม่อย่างผู้ใช้แฮมสเตอร์ อย่างอาราชิยามะคิมิเอะที่คราวนี้นะครับมาในรูปแบบของสาวร่าเริงทรงซึนๆหน่อยแบบช่วยไม่ได้นะฉันเป็นคนที่สวยที่สุดนะอะไรทำนองนั้นแถมยังเป็นสาวร่าเริงนะครับที่หลงตัวเองและแอบชอบเกโรอยู่แบบ feel ย่ำค่ำอ่ะโดยเธอนะครับก็ได้มาขอให้เกโรเนี่ยมาเป็นบอดี้การ์ดซึ่งใน part นี้เนี่ยยังมีตัวละครใหม่อีกหนึ่งตัว นั่นก็คือพี่อิจินะครับนักล่านักฆ่าที่ตอนแรกอ่ะนึกว่าจะเป็นบอสของ arc อ้าวพลิกกลับตลบตลับพูดอะไรนะซึ่งสาเหตุที่เขามาล่านักฆ่านะครับก็เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการเปิดร้านกาแฟ เลยจะกำจัดคนไม่ดีให้หมดไปนะครับเพื่อให้คนที่มาร้านกาแฟของเขาเนี่ยผ่อนคลายได้เต็มที่อ่ะเอาเข้าไป โดย part นี้นะครับศัตรูตัวหลักของเราเนี่ยอย่างที่ผมบอกไว้ว่ามันคือ part อาณาจักรผู้ใช้สัตว์ซึ่งบอสของ part นี้นะครับนั่นก็คือผู้ใช้สัตว์ที่เป็นหนึ่งในห้าตระกูลใหญ่ ซึ่งสาเหตุที่โดนพัวพันก็ง่ายๆครับเพราะว่าอาราชิยามานั้นโดนสร้อยแห่งพันธะดูดพลังชีวิตไป และจะตายใน สาม วันถ้าไม่ได้จัดการกับผู้ใช้สัตว์ที่อาณาจักรสัตว์โดโงคือ part นี้เนี่ยเปิดมาก็ดุเลยนะครับเพราะศัตรูเนี่ยคือหนึ่งในห้าตระกูลใหญ่เป็นครั้งแรกเหมือนมหาเวทผนึกมารนะครับที่ได้เจอกับศัตรูระดับพิเศษเหมือนสคาโมโตะนะครับที่ได้เจอพวกของสเลอร์แบบว่าตัวเอตัวตึงแถมยังเป็นการบุกไปหาศัตรูนะครับที่เตรียมการรับมือมาแล้วอีกต่างหากนอกจากนี้นะครับเรายังได้เจอผู้ใช้สัตว์หลากหลายสายพันธุ์เปรียบเสมือนการได้เที่ยวสวนสัตว์ไปในตัว ก็แย่พร้อมตัวร้ายสุดจิตปากหมาน่ารังเกียจนะฮะเรียกได้ว่าถ้าชนะมันได้เนี่ยเราคง enjoy สุดๆ ไม่เหมือนกับตัวอื่นๆในเรื่องที่ผ่านมานะครับที่เราเนี่ยพอจะมีเหตุผลที่ให้อภัยพวกเขาได้ แต่ไอหมอนี่เนี่ยไม่ไหววะแถมเรานะครับยังได้เห็นการทำอะไรจิตๆของมัน อย่างการผสมเลือดของผู้ใช้นะครับเพื่อฟิวชั่นความสามารถโทษนะนี่เซลหรือเปล่าแถมด้วยการกลับมาของผู้ใช้น้ำนะครับที่สวยกว่าเดิมสิบเท่าอะผมขึ้นรูปเปรียบเทียบ ซึ่งมันทำให้เราได้ซีนสุดเท่แบบนี้มาไง คือชอบภาพของอาจารย์จริงๆนะ ดีสุดๆ และใช่ฮะถ้าอาราชิยามะคือซึนหน่อยๆ ผู้ใช้น้ำนี่แหละซึนของแท้ มาส่วนที่ผมชอบใน part นี้นะครับ นอกจากจะสู้เดือดแบบไม่เว้นตอน การพัฒนาของตัวละครเนี่ยก็มีอยู่เรื่อยๆเช่นกัน แถมผู้ใช้แฮมสเตอร์นะครับก็ออกแบบการใช้งานที่กระจิตริดออกมาได้ดีมากๆ และเหมาะกับตัวละครสุดๆ คือมันน้อยแต่มากอะแบบตัวละครนี้นะครับไม่ได้ทำอะไรยิ่งใหญ่เลย แต่มันส่งผลกับเนื้อเรื่องอยู่ตลอดเรียกได้ว่าเป็นตัวละครสำคัญจริงๆนะครับผมชอบนะ แต่ก็ยังไม่เท่าฮิเมะเขาปิดท้ายด้วย fight ใหญ่นะครับของโคตรสัตว์ที่มันเดือดและมันมากๆ พร้อมซีนที่ทำเอาซึนนะครับอย่างอยากแต่งงานจังเลยนะ ตามด้วยการซัดกันเลือดสาดกระดาษสั่น คือลายเส้นจานสั่นจริง และหลังจากคลี่คลายได้นะครับ เราก็ได้เห็นสัตว์ทำอะไรน่ารักน่ารักที่เป็นปกติของพวกสัตว์เนี่ย ก็ทำเราใจฟูเป็นอย่างมาก แถมซีนสารภาพรัก oh my god ประกาศกล้าอย่างสาวมั่นทำเอาลบฮิเมคาวะเอาไปจากหัวแวบหนึ่ง แต่ดีนะแค่แป๊บเดียว part นี้ดีเลยครับ โดยเฉพาะฉากที่สู้กัน คือมันเดือดมาก แถมเราเนี่ยได้เห็น skill ใหม่ของเกโระด้วยนะครับที่พยายามปูมาตลอดทางอีกต่างหาก อย่างโลหิตพิษอะไรสักอย่าง อ๋อ ปลดปล่อยเลือดพิษแสงแห่งหยดโลหิตที่ได้ feel แบบบอลเกงกีนะครับ ถามว่าแรงไหมเนี่ยแรง แต่ถามว่าชาร์จนานไหมอ๋อ นานชิบหายแต่ชอบการที่เขาดีไซน์นะ ไหนๆเลือดก็เป็นพิษละ ก็ฉีดเลือดใส่หน้าแม่ม แม้จะดูกิ๊กก๊อกนะครับ แต่ก็แรงเอาเรื่อง สมแล้วนะครับที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางสายเลือด ซึ่งดูทรงละก๊อปขีดจำกัดสายเลือดมาแน่นอน พักจาก part ใหญ่นะครับ มาที่ part เล็กๆกันบ้าง ที่ฮิคารุเนี่ยโดนลูกพี่ลูกน้องจากตระกูลนะครับส่งมาลองเชิง อืมค่อนข้างน่าสงสัยนะครับเนี่ย part นี้นะครับจะเปิดตัวละครใหม่มา สอง คน คือไอ้น้องคนนี้นะครับและบอดี้การ์ดของเธอ อย่างอาคาคุระจินัตสึนะครับที่ในโลกนี้เนี่ยเรียกว่าผู้คุ้มครอง ซึ่งผู้คุ้มครองแม้มันจะฟังดูเท่เหลือเกินนะครับในความคิดของผม แบบเท่กว่าผู้ใช้โขเลยนะ แต่สำหรับโลกนี้นะครับผู้คุ้มครองมันแค่คนที่เป็นผู้ใช้ไม่ได้เท่านั้นเอง โดย part นี้นะครับในที่สุดเกโรนะครับก็ได้หลุดจาก role บอดี้การ์ดเพราะว่ามีบอดี้การ์ดอยู่แล้วนะฮะกลายเป็นคนขับรถแทน นี่สิครับสิ่งที่ห้าตระกูลใหญ่ควรจะเป็น โดยภารกิจสำคัญในครั้งนี้ก็ง่ายๆครับพาคุณหนูคนนี้นะครับไปส่งที่ปลอดภัยก็ easy ซึ่งภารกิจในครั้งนี้นะครับก็มีศัตรูหลักๆ คือผู้ใช้ลม โดยเจาะจงเข้าไปกว่านี้อีกนะครับก็คือผู้ใช้กังหันลม ซึ่งผมคงจะไม่แปลกใจนะครับถ้าในอนาคตมันจะมีผู้ใช้พัดลมมือถือหรือผู้ใช้พัดเข้ามา มันคงเข้ากับเรื่องนี้ดี โดย part นี้หลักๆนะครับก็คือต้องชนะศัตรู และต้องชนะใจหนูน้อยคนนี้ด้วย ซึ่ง part นี้แม้ศัตรูจะอ่อนด้อยนะครับแต่พวกเขาเนี่ยก็ได้ข้อมูลของเกโรบวกกับพลังของ Family ทำให้พวกเขาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมา เห็นไหมครับเกโรไม่ใช่แค่นายนะที่มีพลังของมิตรภาพและคู่แต่งงานนะโดยส่วนตัวที่ชอบใน part นี้นะครับนั่นก็คือจินัตสึนะครับที่ร่วมสู้กันแบบจริงจังไม่จริงโจ้มันไม่เหมือนกับฮิเมคาวะนะครับที่โดดมาช่วยหนึ่งจังหวะแล้วก็จากไป หรือช่วยในเรื่องเล็กน้อยแบบแฮมสเตอร์นะครับแต่เธอเนี่ยคือสู้จริงๆแถมอาวุธของเธอครับก็คือเทปปะไปอยู่กับไอ้ผู้กำกับในสคาโมโตะเดย์เลย แถมนอกจากนั้นนะครับ เธอยังใช้พิษของเกโรอีกด้วย แบบโคตรจะเฟี้ยวเลยอะนอกจากนี้นะครับเรายังได้เรียนรู้เกี่ยวกับการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จนสุดท้ายเนี่ยน้องหนูก็เปิดใจ และพยายามจะดันทั้งคู่นะครับจนได้ moment มามากมาย ซึ่งในใจผมก็กำลังเซ็งนะครับเพราะฮิเมคาวะเนี่ย moment น้อยสุดเลย บทต่อมานะครับในแฟนดอมเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าบทแฟนเช่า เฮ้ย กลับไปเขียนมังงะให้จบดิ โดย part นี้ก็ง่ายๆนะครับ เพื่อนของชิโอริเนี่ยกำลังลำบากเลยขอให้เกโรช่วย แต่แบบว่านี่ผมอยู่ปี สองพันสิบ หรือเปล่า เพราะผมเจอสาวซึนอีกแล้วครับท่าน โดยตัวละครอย่างฮิมินะครับ เธอนั้นก็กำลังโดนบังคับแต่งงาน แต่เธอเนี่ยไม่อยากแต่งเลยขอให้เกโรเนี่ยมาเป็นแฟนปลอม เอ เค เอ แฟนเช่านั่นแหละ และพยายามให้พ่อของเธอน่ะเปลี่ยนใจนั่นเองฮะ และศัตรูในตอนนี้นะครับนั่นก็คือผู้ใช้วิญญาณมอไลท์นักเล่นเกมผี คือคำทุกคำในชื่อท่านะครับต้องออกมาจากศัพท์เกมแบบ ดี แอล ซี บ้าง เอ็น พี ซี บ้าง blah blah แต่ผมชอบนะไอ้ตัวนี้คือมันปั่นดีอะอ้อต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตอนท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ผู้ใช้วิญญาณนะครับแต่เป็นผู้ใช้รังสีฆ่าฟัน คือจะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะครับแต่ตอนนี้เนี่ยปั่นมากผมไม่ทายแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยเกโรชนะมาด้วยวิธีอะไรใน สาม สอง หนึ่ง ใช่เลยครับ เกโรโดนสาปนะครับแต่ดันเป็นหนุ่ม good boy ผีที่เคยสิงเขาเนี่ยก็เลยช่วยเปลี่ยนจากรังสีฆ่าฟันนะครับเปลี่ยนเป็นความเมตตาโอ้โหตอนนี้นี่ผมพนมมือเลยเลยทำให้เขาเนี่ยชนะมาได้คือโคตรพลังมิตรภาพอะเข้าใจนะเว้ยว่าเรื่องนี้เน้นพลังมิตรภาพคือมันเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้เล่าเพราะอยากให้อ่านเองไงแต่รอบนี้เนี่ยมันอดไม่ไหวจริงๆขอเหอะแถมผีในเรื่องนะครับก็มีเนื้อหาคุ้นๆด้วยใครลองไปอ่านแล้วรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับก็ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยส่วนซีนเดทหรือว่าซีนระหว่างช่วยนะครับผมว่าเคมีของฮิมิกับเกโร่เนี่ยมันไม่ได้เลยคือสำหรับผมเนี่ยเกโร่กับใครๆเนี่ยมันก็มีเคมีนะแม้จะเป็นกับอุชิโอะผู้ใช้น้ำก็เถอะแต่สำหรับฮิมิอะผมไม่ได้เลยจริงๆเว้ยแม้จะได้ซีนเด่นอย่างการโดนอุ้มในชุดเจ้าสาวมาก็ตามอะไหนจะซีนคอนเสิร์ตอีกพอเห็นซีนพวกนี้มันทำให้ผมคิดเลยอะว่าทำไมฮิเมคาวะถึงมีซีนน้อยสุด
พอหรือยังเล่นซ้ำคนดูเบื่อเนี่ย
part นี้นะครับคือ part ผู้ใช้ปืนคือพวกเกโรนะครับไปงานดูตัวกันแต่เกโรไปทำธุระฮะทำให้คิโนซากิเนี่ยโดนผู้ใช้ปืนครับจับไปเป็นตัวประกันในงานทำให้เกโรต้องมาช่วยคลาสสิก part นี้นะครับเป็น part ที่เซอร์ไพรส์ผมเป็นอย่างมากนะครับเพราะนอกจากที่เราเนี่ยจะไม่ได้เห็นแคนดิเดตคู่แต่งงานคนใหม่แล้วนะครับเรายังได้ไอหมอนี่มาแทนเบปปุเลโอที่ในการ์ตูนแอคชั่นที่ไม่ได้จริงจังมากเนี่ยต้องมีตัวละครแบบนี้อยู่สักตัวแหละที่แบบทำตัวไร้สาระตลอดตอนแต่พอตอนสู้จริงเนี่ยเก่งเฉยซึ่งเบปปุเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่พอตอนโดนกับลูกพี่เนี่ยไม่เอาอะไรเลยนะแต่พอสาวเชียร์เอ่ออันนี้ต้องวงเล็บไว้นะครับเขาเนี่ยก็เอาชนะมาแบบง่ายดายเข้าใจครับคนมันเก่งอยู่แล้วแค่ไม่มีแรงจูงใจแต่ส่วนที่ผมชอบและเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นนะครับนั่นคือการเล่าเรื่องนะครับที่มันสลับไปมาระหว่างสองสถานที่และมีการหักมุมที่แบบหักดังเป๊ะคือโคตรชอบแบบมันโดนเส้นมากๆเลยกับการหักมุมครั้งนี้และแน่นอนว่าเบปปุ join to the party นะครับในฐานะหมานะ เอาละฮะ นี่น่าจะเป็นบทสุดท้ายแล้ว เพราะว่าบทนี้นั้นมันจะจบตอนที่ เก้าสิบเก้า นั่นก็คือบทของผู้ใช้ไฟ โดยเอาง่ายๆเลยนะครับ นั่นก็คืออุชิโอะนะครับที่ทำงานเป็นผู้ใช้ตามปกติ แต่ทว่าเธอเนี่ยกลับโดนผู้ใช้ไฟท้ารบ แต่จะเป็นเหตุผลอะไรที่โดนท้ารบนะครับ เอาว่าไปรู้ในเรื่องเถอะมันยาว บทนี้นะครับก็มาให้เรือผู้ใช้น้ำเนี่ยได้แล่นบ้าง กับการที่ต้องมาประลองถึงคฤหาสน์ผู้ใช้ไฟนะครับที่พอเข้าไปนะครับเรื่องเนี่ยมันซับซ้อนกว่าเดิมอีก เพราะคู่ประลองของอุชิโอะเนี่ยดันโดนฆาตกรรมอย่างปริศนา บอกได้เลยว่าขออนุญาตเปลี่ยนโทน เพลงมาผมชอบนะครับที่เขาไม่พยายามเล่าอะไรแบบซ้ำๆแบบเอ้ยโดนเรียกไปในถิ่นศัตรูแล้วสู้แบบจำเจแบบมันมีการหักมุมมาถือว่าแปลกใหม่ดีเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้นะแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะรอยยิ้มคิโนซากินี่แม่งน่ากลัวชิบหายแบบยิ้มกุ้มกลิ่มสุดๆและแถมในบทนี้นะครับทำให้เราเนี่ยได้รู้จักกับอุชิโอะมากขึ้นแถมได้เห็นในหลากหลายมุมมองของเธอทั้งซีนอ้อนนะครับซีนเท่ซีนซึนและปิดท้ายด้วยซีนเดทที่แบบว่าทำเอาลืมความซึนไปชั่วขณะเลยคือเดทแบบตั้งใจเดทจริงๆอ่ะไม่ซึนเลยแถมผมเนี่ยยังคิดว่าน่ารักซะอีกซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นการจบ part แรกของมังงะนะครับเพื่อเริ่ม part ใหม่พอดีเพราะว่าตอนท้ายของตอนเนี่ยก็ทิ้งอะไรไว้หลายอย่างเหมือนกันนะแบบเอารูปคู่แต่งงานมากางเนี่ยผมว่าไม่น่ามีใครมาเพิ่มแล้วแหละและปิดท้ายด้วยตอนที่ร้อยนะครับกับการเข้าค่ายกับคิโนซากิชิวๆสร้าง moment แบบไม่มีอะไรมากก็แย่ละก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับความรู้สึกของผมกับแต่ละ part ของวิวาห์แต้มพิษติชมได้ตามสะดวกเลยครับแบบถ้าเล่าเยอะไปหรืออะไรยังไงแต่คิดว่าพยายามไม่เล่าเยอะกว่านี้แล้วแหละก็ ทำคอนเทนต์แบบนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ถ้ามีตรงไหนไม่ถูกใจพิมพ์ได้นะครับ แต่บอกกันดีๆหน่อย ในอนาคตอาจจะทำตัวละครสาวๆนะครับ แบบว่าเป็นโปรไฟล์อะไรอย่างนี้เหมือนโปรไฟล์พวกหนุ่มๆทำโปรไฟล์สาวๆบ้างก็น่าจะดีนะ โอเคโอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ฝากสมัครสมาชิกช่องผมด้วย อ่าและสุดท้ายขอทิ้งท้ายอะไรหน่อยแล้วกันครับฮิเมคาวะกลับมาตอนที่ร้อยหนึ่งเว้ย